เจ้าหมาก็หันปิดน้อยนี่
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะหลังจากที่ตะกี้นี่ผมได้ปิดคลิปไปใน ถึงจุดชมวิวของบ้านสันสลีนะครับปนิดนะครับนะ ปนิ้ว แล้วก็อันเขาก็ได้ปิดคลิปแล้วก็ ขากลับผมก็ได้ ปนิ้วบนสอนทอเรือปิกมาตัวนี้นะฮะก็ถือว่ายากพอสมควรอยู่นะพ่อ <laughs> ไปปัดซ้ายปัดขวาอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วใจเวลากึ่งวันครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ปานิวเหมือนกันนะครับขอบคุณนะคร
ครับคัรับครับครับ
บ นี่
ครับ
ได้ป่ายัน3ตัวป่าสลาก ประมาณ ขายได้ประมาณ200ปลาย
ครับประมาณเนี้ย
นะ แล้วก็ของผมก็ได้ขอนี่ครับหอยโข่ง 1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยว3 3 9ตัว
เก้าพอดีครับ
โอ้เหมาะเล็กเหมาะป่ะ9ตัว ครับ
5 9หมกอ่ะ
<laughs> ไปตีเอาคนเดียวนะ ก็
ทีนี้นะ
ครับ
พอที่ สงเคราะห์บ้านเนี่ย
ครับ
ที่เจ้าห้าตน
ครับ
ตีให้หมดนะ
ครับ
เดี๋ยวมันบาใจใช่ครับ ตีเอาหมูสามเป็นหมูสาม 593
ครับ ฮะ
แล้วก็597 เนาะ
อืม ฮะ
มันเป็นได้หลายอย่างนะ
ครับ
ยังแม่ป้าแม่อาแม่อุ้ยเนาะ
ครับ
แม่ยิงเป็นตีเป็นเลข5
ครับ
ปัจจัยเป็นตีเป็นเลข7 เนี่ยมันเข้าหมดเลย
ครับ
มีคนถูกอยู่นะ
มีคนทุกข์เยอะนะครับเนาะ แต่ผมหัวละแต่ผมได้หอยเก้าแกน ก็ได้ ขออัน วันนี้ไว้ว่าถ้าเกิดได้หอยผมขอเอาไปเพาะเลี้ยง ก็เพื่อขยายพันธุ์หอยโข่ง พื้นเมืองของเขาก็ถือว่านี่ครับชุดนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเพาะขยายพันธุ์ดู
พอมันผสมพันธุ์กันก็มี
ครับเพราะว่า จับได้ประมาณ3กูที่มันผสมพันธุ์กันนะผมหัน จับได้ประมาณ3กูครับน่าจะมีตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มีพลาดได้มาตัวเมียตัวผู้ล้นไปตัวกูหนึ่ง ก็น่าจะเป็นหอยไข่ได้อยู่โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ผมก็จะ เดินแวะ
มาเอาขี่ด้วยกันได้กะ
ไปกันเลยเปล่า ครับ เอาละอันกระสอบผมไปวางไว้แต่ไหน กระสอบผมเอาออกมาวางไหนเนี่ย ก็ผมใส่ในกระเป๋าแล้วกัน
ในกระเป๋าแล้ว
โอเค
ผมพบมันแถวนี้มีแล้วนี่
มีละโอเคครับอยู่ในกระเป๋าผมนี่แหละ
<laughs>
ผมจะแวะเอาหากบัวสักหน่อยแต่ว่าผมเก็บไว้กล่องไว้2กล่องแล้วเดี๋ยว ขากลับผมก็จะแวะเอาหากบัว ไป
มันมีแต่ไหนอ่ะ
ฮะ
มีแต่ไหนห้องบ่
หากบัวปอเอาไปกินไป
เออ
กะอันหากบัวที่เปิ้นเอาไปโคคุดมานะกะ
ฮะป้าอยู่กะ
ครับ เปิ้นปึดขึ้นมาแล้วก็อันมันก็
เออ
เป็นหากบัวโผล่หันเขาก็เก็บเอาก็บอก
เออกะ เออเหมือนได้มึงเหรอ จริงๆมันเป็นปลาบัวมันหรอมึงนี่เนาะ
ครับ ก็ตอนนี้เป็นช่วงที่เปิ้นกำลังขุดถมเขาก็เก็บเอาได้เป็นบางส่วน แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นดินหมดแล้วครับ
ตายหมดแล้วเนาะ
ครับ <laughs> โอเคครับผม
ไปด้วยกันนั้นไก่
มันเป็นยังป่ะเดินไปคำเดียวครับ ขอบคุณเจนนัก
มันได้อุ้มโป๊ป่านี่กันดิ
<laughs> เดี๋ยววันพุธป้ากันไหม วันพุธผมจะมา
8 โมงป่ายแน่เด้อ
ครับ วันพุธผมจะมาเรียนรู้แห่งหนึ่งวิชาก็คือการ
หอยมดล้ม
ซีมดส้มซ่อมมดส้มนะฮะ ก็ จริงๆแล้ว หลังจากที่ผมดู วิธีการใส่ไซกับจริงๆมันยากครับถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ฮู้จักอัน เส้นทางในการเข้าไป วางไซนะฮะ ก็ มีเรือนะครับถ้ามีเรือเป็นของตัวเองแล้วก็ฮู้จักเส้นทางคล่องเส้นทาง แล้วก็มีไซ ถ้ามีไซคุณภาพดีก็จะสามารถ ดักป่าได้เยอะขึ้นนะก็ ถือว่าก็เป็นอาชีพแห่งอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะเพียงแต่ว่า ความกระตือรือร้นในการจะประกอบอาชีพนี้ของ ลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่อาจจะมีน้อยเพราะว่า บอกมันว่าถ้า ลูกหลานจบมาก็ไปเสาะหางานที่มีเงินเดือนทำกันนะฮะ อาชีพนี้ก็เลยมีคนทำน้อยลงซึ่ง เฉพาะคนใน สันขวางที่ใส่ๆอยู่ก็ ประมาณ10ปลายนะฮะ10ประมาณ10คนประมาณนี้ครับ ก็ อย่างวันนี้นี่ผมนั่ง เรืออยู่เกิงวันนี่แบบเปอะแบบป้าไผ่เลยครับแบบป้าไผ่เข้าไปหาไซๆอย่างในฮั่นเลยก็ถือว่า อันทรัพยากรของหนองเล็งซ้ายก็ยังพอมีให้หาได้อยู่นะ ก็ถ้าจะได้ใครสนใจอาชีพนี้ก็ลองไปศึกษาดูว่าจะ ทำมาหากินด้วยวิธีการดักไซได้จะได้นะครับ สำหรับผมก็นี่ฮะวันนี้ได้หอยมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ในส่วนของ วันพุธก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการซีมดส้มต่อนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินมาถึงที่จุดผมเอาหากบัวเก็บไว้ และตอนนี้น่าจะมีการขุด เพิ่มเขาอาจจะได้บัวเพิ่มสักหน่อย ก็ถ้าจะได้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม การทำงานของ G-Folk มาโดยตลอดนะฮะแล้วก็ อย่าลืมคอยเป็นกำลังใจกันต่อไปในการทำงาน หลายๆด้านหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โครงการปลูกผักแลกป่านะฮะแล้วก็เป็นโครงการ G-Folk Wood Bond นะฮะ แล้วในอนาคตก็อาจจะมีแหม หลายโครงการอยู่ที่จะพยายามจะทำ ควบคู่กันไปกับปลูกผักแลกป่าแล้วก็วูดบอล เพื่อต่อยอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ต่อยอดให้เป็น งานที่พ่อแม่พี่น้องเจ้าอำเภอแม่ใจ หมู่แม่อย่างเปิ้นสามารถมีรายได้พิเศษเพิ่มจากการทำงานของเฮาต้วยนะฮะก็ถ้าจะได้ก็คลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ